กาญจนบุรี เริ่มแล้ว กกต.กาญจน์ เปิดคัดเลือก สว. ระดับอำเภอ ทั้ง 13 อำเภอ มีผู้สมัครแต่ละกลุ่มรวม 20 กลุ่ม ศาลคืนสิทธิ์ให้ 2 ราย อีก 9 รายจ่อถูกดำเนินคดี ส่วนใหญ่เป็นสมาชิกพรรคการเมือง ตามที่ได้มีพระราชกฤษฎีกาให้มีการเลือกสมาชิกวุฒิสภา ซึ่งประกาศในราชกิจจานุเบกษา และมีผลบังคับใช้เมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม พ.ศ. 2567 โดยอาศัยอำนาจตามความในมาตรา 12 แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภา พ.ศ. 2561 ประกอบข้อ 41 และข้อ 48 ของระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าด้วยการเลือกสมาชิกวุฒิสภา พ.ศ. 2567 คณะกรรมการการเลือกตั้งจึงประกาศกำหนด 9 มิถุนายน 2567 เป็นวันเลือกสมาชิกวุฒิสภา ระดับอำเภอ พร้อมกันทั่วประเทศ ซึ่งกาญจนบุรีมีจำนวน 13 อำเภอ วันนี้ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ได้เดินทางลงไปยังสถานที่รับเลือกตั้ง สว. ที่บริเวณหอประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอเมืองกาญจนบุรี ซึ่งจัดเป็นสถานที่ให้มีการเลือกตั้ง สว. ในระดับอำเภอ โดยพื้นที่เขตอำเภอเมือง มีผู้แสดงความประสงค์ลงสมัครเลือกสมาชิกวุฒิสภา จาก 20 กลุ่ม บางกลุ่มมีเกิน 50 คนที่เข้าไปสมัคร จึงต้องมีการคัดออกในช่วงบ่ายให้เหลือตามที่ทาง กกต.กำหนด คือกลุ่มละไม่เกิน 5 คน ซึ่งกติกาแบบการคัดเลือกกันเองครั้งนี้เป็นครั้งแรก ซึ่งผู้สมัครเองรวมถึงประชาชนทั่วไปต่างยอมรับว่ามีแห่งเดียวของโลก และมีประชาชนทั่วไปส่วนใหญ่ยังไม่ทราบวิธีการเลือก ต่างสอบถามว่าการเลือก สว. จะไปเลือกได้ที่จุดใด เนื่องจากยังไม่ทราบว่าในครั้งนี้ หากไม่ได้ลงสมัครจะไม่สามารถไปเลือกได้ เพราะรูปแบบเป็นการเลือกกันเองของผู้ที่ลงสมัคร จากนั้นผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปยังสถานที่รับเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภา พบว่ามีผู้สนใจลงสมัครรับเลือกสมาชิกวุฒิสภาจาก 20 กลุ่ม เดินทางไปรอแต่เช้า และเมื่อได้เวลา โดยมีนางจันทร์ฉาย ราชวงศ์ ผู้อำนวยการการเลือกระดับอำเภอ พร้อมเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวก ผู้อำนวยการหน่วยได้เชิญให้ผู้สมัครได้เดินเข้าไปยังห้อง สำหรับสถานที่รับเลือก สว. ระดับอำเภอ พบว่าทางคณะกรรมการเลือกตั้งจังหวัดกาญจนบุรี ได้ใช้มาตรการเข้ม ห้ามสื่อมวลชนทุกแขนงเข้าไปในพื้นที่เด็ดขาด โดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจเฝ้าดูแลเข้ม กันพื้นที่หวงห้ามบุคคลไว้ทั้งหมด พร้อมทั้งยังห้ามนำอุปกรณ์มือถือ หรืออุปกรณ์สื่อสารใดๆ ทุกชนิด เข้าไปในสถานที่อันเป็นขาด โดยจะมีเจ้าหน้าที่รับฝากของไว้ทั้งหมด และหากมีประชาชนท่านใดสนใจจะเข้ามาสังเกตการณ์ ก็ได้จัดพื้นที่ตั้งเต็นท์ไว้ด้านนอก จากการสังเกตไม่พบว่ามีโทรทัศน์ เพื่อถ่ายทอดให้ทราบถึงขั้นตอน หรือวิธีการเลือก ผ่านช่องทีวีมอนิเตอร์ออกมาให้รับชมบรรยากาศภายในอาคารแต่อย่างใด และล่าสุดเมื่อเวลา 15:30 น.ผู้อำนวยการการเลือกระดับอำเภอทั้ง 13 อำเภอของจังหวัดกาญจนบุรี ได้รายงานผลเลือกสมาชิกวุฒิสภาระดับอำเภอ มายังสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดกาญจนบุรี เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยวันที่ 16 มิถุนายน 2567 จะเลือกสว.ในระดับจังหวัดต่อไป
ของทุกจังหวัดนะครับทั่วประเทศเป็นการเลือกในระดับอำเภอนะครับระดับอำเภอซึ่งก็จะมีการเลือกรอบแรกนะครับรอบแรกก็คือกรณีที่ผู้สมัครในกลุ่มเดียวกันเลือกกันเองนะครับเลือกกันเองแล้วก็สามารถที่จะเลือกตัวเองได้นะครับหลังจากนั้นเมื่อได้ คะแนนนะครับของผู้สมัครรอบแรกแล้วนะครับ1-5นะครับ1-5ก็จะไปสู่การเลือก รอบที่2ของระดับอำเภออีกทีหนึ่งอันนี้จะเป็นการจับฉลากแบ่งสายนะครับแบ่งสายเป็น4สายนะครับถ้า20กลุ่มอำเภอไหนมีครบ20กลุ่มก็จะได้5สายนะครับอันไหนไม่ครบก็จะมีในระเบียบว่าจะต้องแบ่งเป็นกี่กลุ่มคืออย่างน้อยจะต้องประกอบด้วยสายละ3กลุ่มนะครับ 3-5 กลุ่มครับก็จะเป็นการแบ่งสายหลังจากนั้นเมื่อแบ่งสายเสร็จก็จะเป็นการเลือกนะครับ บุคคลในสายเดียวกันนะครับบุคคลกลุ่มในสายเดียวกันกลุ่มอื่นในสายเดียวกันอันเนี้ยจะเลือกตัวเองไม่ได้นะครับจะเลือกตัวเองไม่ได้ ครับ
กระบวนการระดับอำเภอวันนี้จะจบในภายในวันนี้ไหม
จบแค่นี้ครับภายในวันนี้ครับ ในส่วนของอำเภอไหนอย่างเช่นเมืองเนี่ยบาง ข้อมูลนะครับผู้สมัครเนี่ย ก็อาจจะไม่ได้ครบ ทุก สายนะครับแล้วก็จำนวนก็จะไม่เกิน5คนในบางสายเนี่ย ถ้าไม่เกิน5คนก็จะไม่ต้องมีการเลือกในรอบแรกก็จะผ่านไปเลยนะครับ แล้วก็ วันนี้ของอำเภอเมืองกาญจนบุรีมีการเลือกแค่2สายในช่วงรอบแรกก็คือสายที่3กับสายที่15นะครับที่มีการเลือก ก็จะเสร็จเร็วขึ้น
แล้วสายอื่นเหตุผลสายอื่นที่ไม่เลือกนี่
เพราะว่ามีผู้สมัครไม่ถึง5คน นะครับผู้สมัครไม่เกิน5คนในระเบียบเขียนว่าให้ผ่านรอบแรกไปเลย นะครับผ่านรอบแรกไปเลยแต่ว่าพอไปถึงรอบแบ่งสายก็จะต้องไปเข้าสู่กระบวนการจับฉลากแบ่งสายแล้วก็เลือก บุคคลอื่นในสายเดียวกันครับ
ครับกรณีที่ 11 ผู้สมัคร โดนตัดสิทธิ์ตรงนี้ความคืบหน้าเป็นไงบ้างครับ
ครับก็ส่วนใหญ่นะครับในมันมีของเราเนี่ยกาญจนบุรีมันมีทั้งเรื่องของการเป็นสมาชิกพรรคการเมืองนะครับก็มีบางท่านที่ เป็นสมาชิกพรรคในวันที่มาสมัคร นะครับแล้วก็ไปลาออกภายหลังอันนี้ศาลก็ไม่ให้นะครับศาล ก็ยกคำร้องไปก็ไม่รับสมัครเพราะว่าถือว่าเป็นสมาชิกพรรคในวันที่สมัครนะครับแล้วก็กรณีหุ้นสื่อนะครับก็มีอยู่ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะ2ราย เนาะ2ราย 2รายศาลก็คืนให้ก็ศาลมองในหลักการเดิมของศาลฎีกาครับก็คือว่าแนวคำวินิจฉัยเนี่ยถ้าเป็นสื่อที่หนึ่งอาจจะไม่ได้ประกอบการแล้วนะครับในเรื่องของสื่อสิ่งพิมพ์ก็ศาลก็ให้หรือ2ไม่ได้มีผลอะไรกับการ ที่ของผู้สมัครนะครับศาลก็คืนให้ของเราคืนให้ฮะอำเภอเมืองคืนให้นะครับคืนสิทธิ์ให้รับสมัครนะครับ
ทั้งจังหวัดกี่รายครับที่เป็นสิทธิ์
คืนสิทธิ์ทั้งหมด มีข้อมูลไหมของเราเดี๋ยวนะ มีบ่อพลอย1นะครับเมือง1นอกนั้นศาลจะยกนะ เท่าที่ผมจำได้มี2ราย
กรณีที่ศาลไม่คืนสิทธิ์ให้เนี่ยทาง
กกตจะดำเนินการ
กกต. ดำเนินการยังไง
ก็ตามระเบียบครับก็คือกรณีคืนสิทธิ์จากศาลนะครับให้รับสมัครก็จะมีระเบียบว่าให้เราประกาศนะครับ เพื่อที่จะรับสมัครเขาโดยลำเลขเขาอะหมายเลขสมัครเขาจะต่อท้าย คนที่สุดท้ายในกลุ่มครับก็เรียบร้อยแล้วแล้วก็แจ้งเจ้าตัวมาวันนี้น่าจะมารายงานตัวแล้วนะครับวันนี้น่าจะมารายงานตัว
กรณีที่ไม่คืนสิทธิ์ล่ะ
ไม่คืนสิทธิ์ก็ตกไปเลย ครับก็ไม่รับสมัครเสร็จแล้วก็อาจจะต้องไปพิจารณาอันนี้ต้องไปเข้าสู่มติกกต.ว่ากรณีที่ท่านมาสมัครโดยรู้อยู่แล้วว่าไม่มีสิทธิ์ที่สมัครนั้นน่ะถือเป็นความผิดหรือไม่นะครับก็จะอาจจะมีการดำเนินคดีอาญาต่อนะครับในกรณีนี้ซึ่งก็มีที่ผ่านมาไม่ว่าจะเลือกตั้งระดับใดก็มีลักษณะทำนองนี้ โทษของที่ว่ารู้ตัวอยู่แล้วว่าไม่มีสิทธิสมัครใช่ครับมีทั้งโทษจำคุกแล้วก็เพิกถอนสิทธิ์ ผมจำไม่ได้นะว่าโทษจำคุกกี่ปี <laughs> เลยนะครับ ถูกต้องครับก็กรณีที่มีการแจ้งเบาะแสแล้วนำไปสู่กระบวนการทางศาลนะครับศาลพิพากษาออกมาตัดสินออกมาแล้วเนี่ยก็สามารถมีสิทธิ์ที่จะรับเงินรางวัลได้ครับ
ไม่ทราบตรงนี้ครับ
ใช่ไหมครับ ครับก็คงจะต้องนำเรียนพี่น้องประชาชนนะครับคนไทยทั่วประเทศรวมทั้งกาญจนบุรีด้วยนะครับว่าการเลือกสวครับเราใช้ว่าเลือกสวในครั้งนี้เนี่ย ด้วยที่ระบบกฎหมายในการเลือกเนี่ยได้เปลี่ยนแปลงไปจากรัฐธรรมนูญ 2540 แล้วก็ 2550 นะครับเป็นรัฐธรรมนูญ 2560 โดยใช้ระบบที่เป็นการเลือกกันเองของกลุ่มผู้ที่มาสมัคร เป็นสวนะครับเพราะฉะนั้น ก็อาจจะ ทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยไม่ได้เข้ามาเลือกทุกคน คนที่จะมาเลือกก็ต้องมาสมัครเข้าอยู่ในกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง 20 กลุ่มเท่านั้นแล้วก็จะมาเลือกกันเองนะครับก็เป็นระบบกฎหมายของเราที่ออกแบบมา <laughs> แบบนี้นะครับก็ ต้องว่ากันตาม กฎหมายที่เขียนนะครับสำนักงานกกต.รวมทั้งกกต.จังหวัดกาญจนบุรีเองก็ต้องปฏิบัติตามกฎหมายเพราะว่าถ้าเราไม่ปฏิบัติตามเราก็จะต้องถือว่าละเว้นการปฏิบัติหน้าที่เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นกฎหมายว่ามาอย่างนี้ก็ต้องเป็นแบบนี้ในส่วนของการประชาสัมพันธ์นะครับ หาก พี่น้องประชาชนไม่ใช่ว่า โดนตัดขาดไปเลยนะครับท่านอาจจะมาแจ้งเบาะแสได้ว่ากลุ่มคนที่มาสมัครนั้นนะครับในแต่ละกลุ่มเนี่ยเขามีการ ฮั้วกันมาจ้างกันมาหรือมาแบบไม่สุจริตหรือเปล่า อันนี้สามารถมาแจ้งได้ที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดทุกจังหวัดนะครับ รวมทั้งของกาญจนบุรีด้วยนะครับ ทางกาญจนบุรีก็พร้อมที่จะลงไปดำเนินการนะครับ ว่าถ้าหากพบว่ามีการไปเกณฑ์คนไปฮั้วกันไปจ้างกันมาสมัครจริง อันนี้ถือเป็นความผิดของผู้สมัครครับ ขอบคุณครับ
ทราบว่าตรง
ข่าว News24 กาญจนบุรี ชุติการ ไหลวาริน รายงาน